อ่า อ่า อ่ะ
มามา
พูดถึงหนังเรื่องนี้ค่ะคายอ้อ เริ่มไปแล้วค่ะ เริ่มไปแล้ว เริ่มไปแล้ว อ่ะแล้วพูดถึงหนังเรื่องนี้ค่ะคายอ้อค่ะ ความน่าสนใจของเรื่องนี้คืออะไรเราเราถึงได้หยิบมาทำเป็นหนังคะ
คายอ้อนะครับก็คือเป็นเรื่องราวของ เหล่าศิลปิน ที่มีอยู่ในมุมมุมหนึ่งของโลกนี้นะครับแล้วเป็นผมถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ นะครับที่อยู่บนพื้นที่ของ ภาคอีสานนะครับแล้วเป็นเรื่องใกล้ตัวของผมครับสำหรับคำว่าคายอ้อหลายคำถามที่ผมเจอมาก็คือคายอ้อคืออะไรคายอ้อแปลว่าอะไรคายก็คือเครื่องสักการะบูชากราบไหว้ หรือขันห้าขันแปดนะครับอ้อก็คือคาถารวมกันแล้วก็คือพิธีกรรมของเหล่าบรรดาศิลปินที่ก่อนขึ้นเวทีเขาก็จะ บูชาครูเคารพคารวะครู ครับ
อันนี้เป็นความเชื่อเลยใช่ไหมคะที่แบบสืบทอดต่อๆกันมา เรื่องคายอ้อเนี่ยค่ะ
เป็นความเชื่อครับ มาตั้งแต่บรรพบุรุษของวงการหมอลำนะครับจนมาถึงทุกวันนี้ซึ่งถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหรือเป็นที่ยึดโยง ความรู้สึกของศิลปินที่มาพร้อมกับ การแสดงบนเวที
พอเราหยิบมาเป็น story หนังอะเนาะเราใช้เรื่องราวยังไงในการดำเนินเรื่องอะคะในการเล่าเรื่องเราเอาหยิบอะไรมาใส่บ้าง
หลายๆเรื่องนะครับคายอ้อ ก็คือ สิ่งที่ผมพูดก็คืออย่างก็มีเครื่องสักการะบูชานะครับแต่ว่า คนไหนที่ได้รับครูได้รับคายอ้อก็จะมีกฎ กฎระเบียบหรือข้อพึงปฏิบัติหรือข้อห้ามซึ่งมันมีมันมีอยู่หลายๆข้อด้วยกันแล้วผู้กำกับพี่ใหม่นะครับได้เลือก บางข้อหรือหลายๆข้ออยู่ครับมาใส่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับที่ซึ่งหนังเรื่องนี้มันมันมันเกิดจากเรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริงที่ว่าที่ใหม่หยิบมาคือเรื่องอะไรอะที่ใหม่ที่หยิบมาใส่ในหนัง
เอ่อ ก็คือจริงๆกฎข้อห้ามต่างๆของของคายอ้อ
ค่ะ
เอ่อที่เลือกมาชัดๆเลยก็คือบ่อน้ำร้าง
อ่า
อ่าแล้วก็แล้วก็กินไข่
ค่ะ
กินไข่ในวงบ่อน้ำร้างแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเอ่อการพนันชู้สาวทั้งหลายยาเสพติดอืม
ชู้สาว นี่คือกฎระเบียบของของวงแล้วก็กฎข้อห้ามของคายอ้อ ซึ่งแต่ละวงและแต่ละวงก็จะมีมีข้อห้ามแตกต่างกันบางวงก็แบบแบบห้ามส่องบ่อน้ำล้างนี่ก็คือภาษาอีสานจะว่าห้ามส่องสางห้าง แต่วงสาวน้อยอีกก็มีก็คือห้ามกินไข่ภายในวงเนี่ย
พอหยิบเรื่องความเชื่อที่มีอยู่จริงมาทำเป็นหนังอะค่ะมันมีเรื่องของอาถรรพ์หรือข้อระมัดระวังที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนไหมพี่ใหม่ที่เราต้องทำอย่างระมัดระวังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ ผมเชื่อว่า สำหรับตัวผมเองนะครับ น้องๆอาจจะมีมีบ้าง แต่ตัวผมเองไม่เจอ แต่ผมเจอตั้งแต่วันแรกอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ ผมไปเจอตั้งแต่วันแรกที่ผมไปไปหาข้อมูลที่ขอนแก่น แล้วก็อาจารย์น่าจะให้ผมยกยกอ้อ วันนั้นน่ะผมรู้สึกแบบอะไรก็ไม่รู้ครับ มันทำให้ผมรู้สึกศรัทธาแล้วก็เชื่อเชื่ออย่างสุดใจ เชื่อแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย ผมร้องไห้หนักมาก อยู่ดีๆผมก็ร้องไห้
ค่ะ
เพราะ ภาษาของครูบาอาจารย์ที่ที่อ่านให้เราฟังภาษาของครูที่ที่รำให้เราให้เราฟังมันมันกินใจเรามาก
มันต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยไหมพี่ใหม่พอหยิบมาเล่าเรื่องละเอียดอ่อนความเชื่อของคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้มาเป็นอันดับอันดับหนึ่ง ถ้าเราจะทำให้ใครเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
มันต้องมันต้องอยู่บนพื้นฐานของความที่มันเป็นไปได้ด้วย
ค่ะ
ส่วนเรื่องของคายอ้อเนี่ย อันหนึ่งที่พี่ที่พี่ใหม่รู้สึกว่าชอบชอบมากๆก็คือเรื่องของเรื่องของกฎข้อห้ามทั้งหลาย มันเหมือนกุศโลบายของผู้ใหญ่
อืม
ที่ที่สอนกับกับรุ่นรุ่นหลังๆเออพี่ใหม่ว่าเป็นความฉลาดของของผู้ใหญ่
พี่ใหม่มองว่าเรื่องเนี้ยความน่าสนใจที่แบบต้องดูนะอะไรอย่างเงี้ยคืออะไรอะคะ
เอ่อเรื่องราว เรื่องราวเอ่อ เรื่องราวกับศิลปวัฒนธรรมของไทยอ้อที่ไม่ไม่ไม่เคยคิดว่ามันจะมีมันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในวงของหมอลำผมเคยเห็นหมอลำส่วนใหญ่จะเป็นจะออกแนวสนุกเถิดเทิง มุมเนี้ยผมก็เพิ่งมารู้จักบอสโจนี่แหละฮะคายอ้อ ผมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องเนี้ยน่าสนใจมาก
อืม
ก็อยากถามนิดนึงได้ข่าวว่าแฟนคลับจองหน้ามีมาก
ครับ
ตอนนี้สอง
ครับเจ็ดสิบกว่ารอบครับรวมเป็นเงินก็คือสองล้านกว่าบาท
เรียกได้ว่าเป็นหนังอีสานที่น่าสนใจในครึ่งปีหลังของช่องเป็น
ก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกทุกความทุกความรักหรือทุกความอบอุ่นที่มอบให้สำหรับภาพยนตร์คายอ้อขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเพื่อนพ้องน้องพี่ที่จะมาช่วยผลักดันหนังเรื่องนี้ไม่ใช่ดูได้เฉพาะคนอีสานเท่านั้นนะครับหนังเรื่องนี้ดูได้ทุกภูมิภาคนะครับถือว่าเป็นหนังที่ดีในในเมืองไทยอีกหนึ่งเรื่องก็แล้วกันครับ
คือไม่ได้เข้าโรงมาสองล้านแล้วว่าตั้งเป้าไปถึงกี่ล้านดีคะ
ถามว่าตั้งเป้าไหมผมไม่ได้ตั้งเป้านะครับมีแต่แฟนคลับอวยพรให้คายอ้อพันล้านคายอ้อพันล้านผมก็เลยเออสาธุถ้าได้พันล้านจริงๆผมก็ จะมอบให้สาธารณกุศล ห้าสิบล้านบาทครับ
อันนี้คือเราลงทุนไปยี่สิบห้าล้าน
ลงทุนยี่สิบห้าล้านบาทครับ
ถ้าได้พันล้าน ถ้าไม่ถึงเป้าอะ
ถ้าไม่ถึงเป้า
ได้ใส่ นะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถ้าไม่ถึงเป้าคือเพราะว่าเราเราทำเต็มที่และทำดีที่สุดแล้วครับแล้วสุดท้ายเราขึ้นอยู่กับแฟนๆที่จะเมตตาที่จะสนับสนุนครับ
มองว่าเป็นที่ไหนดีจะเป็นห้องที่กันดี
อะไรนะ
มองว่าจะไปที่ไหนดีอะ
มอบมอบอะไรฮะ
สำหรับเงินที่จะให้
ถ้าถ้าได้ถ้าได้
อ๋อสาธารณกุศลครับ
อะไรเงี้ย เออ
ยังไม่ได้ระบุที่ใช่ไหม
ยังไม่ระบุที่ครับ
อ่ะทีนี้ขอถามเรื่องการเลือกนักแสดงนิดนึง เรียกว่าแวดวงหมอลำมา มาทั้งวงการเรียกอย่างนั้นได้ไหม
มากัน
การเลือกนักแสดงอ่ะ
คือ ต้องขอบคุณ ศิลปินคนดังนักร้องคนเด่นแล้วก็อินฟูที่มีชื่อเสียงที่มารวมพลังกันจริงๆ บางคนมาแล้วไม่รับค่าตัวไม่ขอรับค่าตัวนะครับหลายๆคนเลยเอาคนใกล้ตัวก็ได้เนี่ยอย่างพี่ดิวธีรพัฒน์เนี่ย เนี่ยนะครับคือเจตนารมณ์มาตั้งแต่แรกเลยถ้าถ้าพี่โจถ้าผมไปแสดงคือผมไม่รับค่าตัวนะแล้วก็หลายๆคนมากคือมันเป็นสิ่งอะไรที่น่าประทับใจ ในจุดนี้นะครับ
ที่เขาไม่รับค่าตัวเพราะอะไรคะ
ไม่รู้เลยครับทำถามพี่ดิว
คนอีสานคน
เพราะอะไรคะ
เป็นคนอีสานคือแบบอยาก support กันเพราะว่าคนอีสานเป็นคนแบบตาฮักจังซี่แหมพี่น้องก็เลยแบบว่าอยากอยาก support คนอีสานแล้วก็คนที่ประสบความสำเร็จ อยากแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นวัฒนธรรมของ คนอีสานแล้วก็ได้มาดูหนังคายอ้อด้วยครับ
ถามจริงบ้าง หนังเรื่องแรก เป็นยังไงบ้างคะการทำงานยากไหม
ก็สำหรับหนูก็ถามว่ายากบ่ยากค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นครั้งแรกที่แสดงภาพยนตร์ไหมค่ะ แล้วก็แล้วก็กดดันด้วย เพราะว่า หนูได้บทมาก็สิเป็นพวกกลอนลำจั่งซี้พวกคำเว้าจั่งซี้แล้วหนูบ่ค่อยมีเวลาได้แบบ
ค่ะ
ทวนบทไหมค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่หนูเดินสายหมอลำด้วย
แล้วยังไงเราแบบใช้ทำการบ้านยังไงพอเวลาเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เนี่ยค่ะก็หน้างานเลยค่ะ หาผู้กำกับค่ะ
ได้เข้าไปเวิร์กช็อปอะไรยังไง
ก็มา
ทุกคนคือเรียวๆหมดแทบทุกคนเลยครับ
แต่ก็มีสอง ก็มีสอง
ก็เว้าอีสานค่ะ
มันก็เลยเป็นเรื่องยาก
แม่นค่ะส่วนใหญ่ก็เรื่องง่ายอยู่ค่ะในการเว้าอีสานแต่ถ้าเป็นภาคกลางก็คือแบบเราต้องบีบกันอีกรอบเพราะว่าหนูเป็นคนเว้าเว้าอีสานแล้วมาเว้าภาษาไทยจั่งซี้แล้วมันบ่ค่อย
แล้วเรื่อง acting ล่ะเรื่อง acting โอเคไหมเรื่องการแสดงคิดว่าตัวเองผ่านไหม
ก็ก็น่าจะผ่านอยู่นะคะ
<laughs> ผ่านไม่ผ่านก็ต้องพุ่มกับถ้างั้นพุ่มกับไม่ปล่อยให้มาถึงวันนี้จนได้นะ
ครับ
ครับ
ก็ก็ก็มีมีมีอยู่ซีนหนึ่งที่ก็ทำเอาทุกคนอึ้งไปเหมือนกัน
ครับ ครับ
ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้อยากเข้าอยากให้เข้าไปดู
อ่า
อยากให้เข้าไปชมกันดีกว่า ที่ผมพูดถึงซีนนั้นที่ที่อุ๋งอิงทำให้เรารู้สึกแบบ เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอ เลย แต่ไม่ใช่ซีนนั้นนะไม่ใช่แค่อุ๋งอิงคนเดียว คือทุกคนไปกันหมด น้องเบลเอย หลายคนเลยฮะอืม
อ่ะแล้วตาม
ตาม
ตามเป็นไงครับกับเรื่องนี้บทบาทเรื่องนี้เป็นไงครับมาข้างไหน
เออมีได้ ได้ได้ตามไม่สูง
ก็ จริงๆก็ขอบคุณพี่โจครับเพราะว่าผมผ่านการแสดงเรื่องนี้มาแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงาน ซึ่งซึ่งมีไอเดีย เรา เราที่ชอบแล้วเราก็สามารถ ในลูกอีสาน แล้วก็เติบโตมา ในสนับสนุนของพี่น้องคนอีสาน แล้ววันนี้ผมรู้สึกว่าโปรเจกต์นี้ ผลักดัน นำ element บาง element ที่มันสำคัญมากๆที่มันแบบ ผมเชื่อว่าคนเมืองหรือคนที่รู้จักคนอีสานอาจจะคิดว่าพวกเราเป็นแบบ กลุ่มคนที่ที่เฮฮาสนุกสนานธรรมดา แต่จริงๆแล้วเรายังมีเรื่องที่เรา เคารพนับถือเรื่องที่เราศรัทธาเรื่องที่เราแบบ ตั้งใจเรื่องที่เรายากลำบาก เรื่องที่เราแบบมันเป็นวิถีชีวิตในมุมที่เราไม่รู้บ้างก็มี เพราะฉะนั้น เป็นสิ่งที่รู้สึกว่า ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในประวัติการ
เน็กเน็กค่ะเป็นไงบ้างคะกับการคือเล่นเรื่องที่เล่นหนังเรื่องแรก
ขาเป็นอย่างนี้เลยเหรอคะใช้งานหนัก
เอาจริงๆแล้วไม่ได้ใช้งานหนักครับผมคือผมหลังจากถ่ายเสร็จแล้วมันถึงเป็นแบบนี้นะครับส่วนตัวผมเองดีใจมากๆนะครับผมก็ก็ไม่ขออนุญาตลงละเอียดลงรายละเอียดเรื่องเรื่องของบทหรือ character อะไรแล้วกันนะครับผมก็อยากฝากครับผมอยากฝากคนอีสานครับเป็นกำลังใจให้กับเราก้อนแรกครับผมเชื่อว่าทุกสู้ของทุกคนอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเปิดใจครับแล้วก็เปิดโอกาสให้หนังเรื่องนี้ครับเสียเงินแค่ประมาณร้อยกว่าบาทครับแล้วก็เสียเวลาประมาณผมว่าบ่เกินสามชั่วโมงหรอกในการมาเบิ่งหนังเรื่องนี้ครับฝากเป็นพลังเล็กๆครับผมและผมเชื่อว่าพลังเล็กๆของคนอีสานนี่แหละจะเป็นพลังสำคัญที่จะส่งต่อให้หนังเรื่องนี้แล้วก็บอกต่อว่าหนังเรื่องนี้ดียังไงถ้าเข้าไปดูแล้วมันไม่ดีติชมบอกกันได้ครับผมแต่ถ้ามันดีฝากบอกต่อฝากรีวิวหลายๆกันแล้วกันครับขอบคุณครับ
อ่า เอาพอโจก็ได้เนาะฝาก ฝากดูค่ะโจฝากมาซื้อตั๋วมาดูเยอะๆวันที่เท่าไหร่เจ็ด
ครับ
เจ็ดกรกฎาคม
ลืมไปนึง อันนึง
ยังไงก็นะครับฝากถึง ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ แล้วก็แฟนเพลงแฟนหมอลำ หรือ เอฟ ซี สาวน้อยแพงแล้วก็แฟนเพลงแฟนหมอลำทุกๆคณะเพราะว่าหนังเรื่องนี้ผมทำขึ้นมาไม่ใช่เป็นหนังของเรื่องไม่ใช่เป็นหนังของสาวน้อยเพชรแพงคณะเดียวคือเป็นหนังของวงการหมอลำแล้วก็เป็นหนังว่าละไงของคนอีสานที่จะรวมกันร่วมกันเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาหรืออีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยแล้วก็ฝากถึงทุกจังหวัดทุกภูมิภาคนะครับให้ช่วยกันสนับสนุนหนังไทยผมทำเต็มที่ครับ
มากค่ะ มองมองตรงกลางนิดนึงนะคะ